แบกไปไม่เป็นเลย
เชฟบอกไม่ใช่เมีย ผัว
ไม่เสียแน่
โสดเชฟบอกเชฟโสด
โสดครับนี่โสดกันยกทีมเลยนะครับผม
โอ้
ว้าย พวกหนูก็โสดค่ะว้าย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริง
อะไรเหรอ
จริงแล้วเรามาก่อนแล้วเรานั่งตรงนี้ สารเขาไหม
ถึงบอกเลยว่า เลือกถูกที่ค่ะ อ๋อมีทองด้วย
ทองคำจากวัดดอยสุเทพนะครับ
โอ้
รอเล่นนะครับ
กินแล้วจะถูกหวยไหมเนี่ย
ลูกค้าก็ใช่
เออเขาเชื่อเลยนะเนี่ย โอ้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์กำลังจะยกมือไหว้
ไม่ใช่ลงน้ำนะทอง
ก่อนกินก็สาธุด้วยนะครับ
ว่าลงน้ำทอง
ลงหน้าหน้าทองอะ
ต้องใส่ต้องใส่ต้องไม่โดน
ใจเย็น
แล้ว
ตัวนี้จะเป็นสเต็กโปรตุเกสนะครับ กับ garlic mayo นะครับ เป็นสเต็กหอยเชลล์นะครับ